สวัสดีครับ สวัสดีครับ แซมมาปล่อยรถ 1 คันนะครับสำหรับวันนี้แซมอยู่ที่โกดังบางนานะครับ คันนี้เป็น Camry 2.0G ปี 19 นะครับ สีขาวมุก โคตรหล่อ โคตรเฟี้ยว บอกเลยคันนี้ครับ สวยมากครับ เฟี้ยวมากคันนี้นะ สีขาวมุก โคตรหล่อเลยบอกเลยนะ นี่ดู นี่นะ คุณลูกค้ากำลังเดินทางมารับรถแล้วนะ นี่ ตรวจเช็คเรียบร้อยทุกอย่างเหมือนเดิมครับ ยางเยิงสวยงามนะครับผม ให้ดูก่อน ให้ชมรอบๆคันก่อนนะ เซ็นเซอร์หลัง 4 จุด กล้องมองหลัง ตัดหมอกหลังนะครับ หล่อมาก นี่นะ เหมือนเดิมครับ ภาษีดีเช็คเรียบร้อย นี่ภาษีไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะครับ นี่นะ มา ดูห้องเครื่องยนต์ก่อนนะครับ ให้ดูห้องเครื่องก่อน มา ดูกริปนะครับ กริปมากเนี่ยครับ เดิมๆเลย หัวน็อตสวยนะครับ สวยงามมากนะครับ สติกเกอร์ครบเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องสวยหัวน็อตสวยงาม นี่ กะโหลกคานไม่เงานะครับ ไม่เงาอ่ะแง้มนิดนึง แง้มเนี่ยโอ้โหสวยมากนะครับเลี่ยมนะครับ นี่ นะครับ หัวน็อตสวยนะครับผมเนี่ยยาแนวตรงแนวเลยเล็บจิกไป เนี่ยชัดเจนนะนี่ นะครับ สวยมากครับ ยังมีรถอีกนะครับผมสีขาวมุกยังมีรถอีกนะ สวยๆเลยมาลองดูภายในกันนิดนึง ฟอกเบาะแล้วหล่อไหม ดู นี่ เลี่ยมเลยนะครับเลี่ยมเลย นี่นะครับ สวยงามมาก นะครับดูภายใน นี่นะสวยๆครับ ดูด้านท้ายหน่อยนี่ นะครับ เช็คให้หมดในอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินอะไรต่างๆ ครบทุกอย่างนะครับผม กุญแจรีโมทครบๆนะครับดูใหม่ไม่ใหม่นี่ สครับเพจหรือคิ้วบันไดนี่ยังไม่แกะเลยนะครับกุญแจครบ2 ดอกสวยงามนะครับผมสวยงามนะ ใครอยากได้รถแคมรี่สวยๆอย่างนี้โทรมานะ 0863543692 นะครับ 0863543692 ฝากไว้ด้วยนะครับ ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับ